ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านะคะอันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟฮาราจูกุนะคะที่ตอนนี้กำลังเ,เขาเรียกอะไรกำลังรื้อนะคะก็ถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะซึ่งบริเวณที่อยู่ข้างๆกันเนาะนี่นะคะกำลังแผ่นกล้องให้เพื่อนๆได้ดูบริเวณที่อยู่ข้างๆกันก็คือเป็นสถานีฮาราจูกุแห่งใหม่นะคะที่เขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยู่ข้างๆกันกับที่เก่าเลยนะ ปัจจุบันก็สวยสดงดงามนะคะจริงๆตามแผนเดิมเนี่ยเขาตั้งใจที่จะทำให้เสร็จทันช่วงออโอลิมปิกที่โตเกียวเนาะก็เขาก็ทำตามกำหนดนะคะเพียงแต่ว่าโอลิมปิกถูกเลื่อนออกไปนะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของถนนฮาราจูกุย่านฮาราจูกุนะคะตรงนี้เรียกถนนอะไรนะจิงกุมาเอะหรือเปล่าไม่แน่ใจ พาเป็นเพื่อนเดินชมกันนะคะนี่นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเขตใจกลางเมืองก็ยังมีเกาะเล็กๆนะคะที่มีต้นไม้อยู่เนาะด้านในเนี่ยก็มีไม่เชิงว่าเป็นที่นั่งแต่ก็มีคนมานั่งพักได้นะคะเป็นที่นัดพบอีกหนึ่งที่นะต้นไม้ที่เพื่อนๆเ,เห็นอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นต้น แปะกล้วยนะคะหรือว่าต้นกิงโกะนะในช่วงประมาณเดือน11ปลายเดือนพฤศจิกาจนถึงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยตรงนี้ก็จะสวยมากๆเลยสีก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะข้างๆกันเนาะต้นนี้ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมต้นนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นต้นโมมิจิในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็สวยสดงดงามเช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆนะคะเราก็ออกจากสถานีรถไฟฮาราจูกุทางออกอีส์เอ็กซิทนะคะก็ข้ามมาฝั่งตรงข้ามก็คือจะเป็นถนนเส้นนี้นะซึ่งอันนี้เป็นถนนเส้นหลักเราไม่ได้เข้าไปตรงย่านถนนชอปปิง้งที่เรียกว่าทาเคชิตะโดรินะคะวันนี้ก็พามาเดินด้านนอกนะคะที่เป็นถนนเมนหลักก็จะเห็นว่า การเดินบนถนนของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับแบ่งกันโดยสิ้นเชิงเนาะคนที่จะเดินไปก็ชิดซ้ายคนที่จะเดินมาก็ชิดซ้ายเรียกได้ว่าก็เดินชิดซ้ายเป็นหลักนะคะจริงๆก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรแต่ว่าเราเข้าเมืองแล้วเราก็ดูตามเพื่อนบ้านเขาเดินยังไงเราก็เดินตามนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณพื้นนะคะก็มีบริกสีเหลืองเนาะสำหรับผู้พิการทางสายตานะคะก็มีบริกให้อยู่ตลอดเลยอ่าด้านซ้ายมือนะคะใครเป็นแฟนคลับไนกี้นะก็มาที่สโตนี้ได้นะคะสโตนี้แบบเป็นสโตนที่ใหญ่มีสินค้าค่อนข้างครบนะคะแล้วก็ลองรองเท้าได้มีไซส์เยอะนะคะสำหรับคน เท้าไซส์ใหญ่ก็ลองมาดูที่นี่ได้ค่ะบางทีเราไปเอาเลตเนาะได้ราคาถูกก็จริงแต่ว่าแบบและไซส์เราอาจจะไม่ได้นะคะถนนเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นเมนหลักนะที่จะมุ่งหน้าไปยังโอโมเตะซันโดคิวนะคะ ช่วงเวลาที่สอดซสมาเดินเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาเลิกงานนะคะช่วงประมาณสี่ห้าโมงเย็นแต่คนที่เดินไปเดินมาส่วนใหญ่ก็เท่าที่ดูเป็นวัยรุ่นบ้างอะไรบ้างนะคะคนทำงานอาจจะยังไม่เลิก็ไดานวันนี้อากาศก็คลึ้มๆน,นะคะกำลังอยู่ในช่วงกำลังจะเปลี่ยนแปลงหรือดูน้จากหรือดูร้อนเข้าไปสู่ ก็ไม่เชิงฤดูหนาวนะคะเป็นฤดู <c oughs> เขาเรียกอะไรอะ่ะฤดูเป็นไม้เปลี่ยนสีให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้ชื่อว่าร้านเซมบิกิยะนะสำหรับคนที่ชอบพวกผลไม้ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ชอบของหวานแนะนำร้านนี้นะคะเพราะว่าร้านนี้เขานำผลไม้สดเนี่ยมาทำเป็นของหวานก็หน้าตาน่ากินมากๆเลย แต่ว่าราคาจะแรงนิดนึงเพราะว่าผลไม้เขาพรีเมียมนะคะชื่อว่าร้านเซนบิกิยะก็อยู่บริเวณถนนเส้นหลักเหมือนกันเมื่อกี้ที่พูดบอกว่ากําลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีมันก็ไม่เชิงเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาแต่ก่อนจะถึงใบไม้เปลี่ยนสีมันเป็นฤดูเขาเรียกอะไรอะ่ะเป็นหน้ามรสุมอะประมาณเดือน9เดือนสิบนะคะช่วงนี้ปกติประเทศญี่ปุ่นก็จะมีพวกไต้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเยอะนะคะแล้วพอ เดือนสิบไปแล้วเนี่ยก็เริ่มมีใบไม้เปลี่ยนสีและอุณหภูมิก็เริ่มลดต่ําลงนะคะวันนี้ที่เราเดินกันอุณหภูมิอยู่ประมาณ30องศานะคะจะบอกว่าที่สถานีฮาราจูกุนะคะจะมี2ส,สถานีใหญ่ๆนะก็คือสถานีฮาราจูกุของ JR แล้วก็ถ้าเป็นของเมโทรหรือว่ารถไฟใต้ดินเนี่ยจะเรียกว่าเมจิจิงกุมาเอะนะคะ ก็ใช้คนละชื่อกันตอนนี้เราก็เดินมาถึงสีแยกโตคิวพลาซ่าแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะนี่ก็คงนึกถึงตึกนี้เนาะเขาดีไซน์ออกแบบมาโดยใช้กระจกนะคะเพื่อสะท้อนในมุมต่างๆก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกอะไรอะสปอตที่หลายๆคนต้องแวะมาถ่ายรูปนะคะนี่ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้น่ารักมากเลยตรงจอนะเป็นการโฆษณาเกมแพ็กแมนนะคะใครเกิดทันบ้างเนาะในยุคเกมแพ็กแมนแล้วก็ฝั่งนู้นนะคะอันนี้ก็เป็นลามเมงข้อสอบนะคะหรือว่าอีจิลานลามเมงนะอยู่ตรงนี้นี่เองก็อยู่ตรงข้ามกับโตีิวพาซานะคะวันนี้ถือว่าคนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนีโตคิวพาซ่านะคะ ชั้นบนของโตเกียวพาซาเนี่ยเขาก็จะมีร้านกาแฟนะ Starbucks วิวดีแล้วก็มีร้านบิวนะคะร้านบิวเ,เพื่อนๆเห็นไหมร้านบิวก็มีพวกอาหารแนวฟิวชั่นฟู้ดนะคะมีแพนเค้กประมาณนี้นะคะส่วนไลน์สโตร์ไปทางนี้วันนี้ไม่ได้พาเดินนะคะเ,คเดินกันเลยเดินทันไหมนี่ไม่ทันแล้วไฟแดงแล้วนะคะเดี๋ยวต้องรอรอบต่อไป มัวแต่เมาเมานานเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะตอนแรกก็ว่าจะไม่เดินข้ามาทางฝั่งร้านอีจิลันรามงนะแต่พอดีว่ามาดีกว่านะคะพอดีเปลี่ยนใจ ก็พามาให้เพื่อนๆดูอันนี้มีร้าน a อ m o s สนะคะมาอยู่ตรงนี้สาขาใหญ่เลยทีเดียวน่าจะเป็น a อ m o s สของผู้หญิงนะคะแล้วก็อันนี้เป็นร้านอิจิรานราเมงนะคะหรือว่าราเมงข้อสอบนะคะต้นตำรับราเมงนิว n นอร์มอลนะคะเผื่อว่าใครเป็นแฟนคลับร้านนีก็มาตรงนี้กันได้นะคะ ปกติไม่ค่อยได้มาเดินทางโซนนี้มากนะักเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ลองเดินทางโซนนี้ดูบ้างนะคะถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยถนนเส้นนี้ก็จะไปวันโจบกับแคสตสตรีทนะคะเราก็พามาเดินเดินลับๆนี่ใจเป็นเพื่อนดูอันนี้เป็นตู้กดน้ำนะคะที่เขาตกแต่งตู้เนี่ยได้ใกล้เคียงกับ พื้นที่ที่อยู่ด้านหลังนะคะทำเป็นลายกำแพงลายบริกนะคะที่ญี่ปุ่นมักจะเป็นอะไรแบบนี้นะก็คือ,อไม่ทำให้สูญเสียทัศน,นียภาพเนาะก็ทำให้กลืนไปกับบรรยากาศที่อยู่รอบข้างนะคะนี่นะคะแม้แต่ใจกลางเมืองนะคะถ้าเป็นเขตของโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีป้ายสีเหลืองนะก็บอกว่าให้ขับรถ ระวังนะคะเพราะว่าอาจจะมีเด็กๆเดินออกมาได้นะคะก็มีหลายๆร้านน่ารักน่านั่งนะคะแทรกตัวเข้ามาเยอะเลย <c oughs> <c oughs> หเห็นกันอยู่นี้นะคะอันนี้ก็เป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายผักผลไม้นะคะที่แฝงตัวอยู่ในชุมชนใจกลางเมืองนะคะในย่านฮาราจูกุนะคะซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้กันมากนักสักเท่าไหร่นะคะเป็นร้านคลาสสิ์ดั้งเดิมที่ยังคงเปิดบริการอยู่นะคะอันนี้เราก็มาเดินในถนนเขาเรียกว่าอะไรถนนด้านในนะคะของย่านฮาราจูกุที่จะไปทะลุแคสตรี ค่อยๆเดินไปด้วยกันนะก็ช่วงบ่ายๆก็ค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวคือปกติถ้ามาเดินช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยก็จะคึกคักหน่อยนะคนก็จะไม่เยอะมากแล้ก็เดินไปตามตรอกซอกซอยกันดีกว่า ซอยนี้ก็เป็นซอยเล็กๆนะคะที่มักจะมีร้านคาเฟ่มาแฝงตัวต่างๆมากมายนี่นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคาเฟ่ที่น่าสนใจนะคะชื่อว่ามีคาซาดีโกนะคะเขาเด่นเรื่องแพนเค้กค่ะนี่ก็มาเดินกันต่อนะคะ นี่นะคะเราก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นหอพักนะหรือไม่ก็เป็นบ้านเหมือนกันย่านใจกลางเมืองฮาราจูกุก็จะประมาณนี้นะคะเขาก็จะมีร้านทำผมนะเดี๋ยวให้ดูร้านทำผมอยู่ชั้นสองชั้นสานะคะร้านขายเสื้อผ้า ด้าน,นล่างก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะเรียกได้ว่าใช้ทุกพื้นที่เป็นประโยชน์จริงๆนะฮะมีคาเฟ่น่ารักน่กนันะคะซอยนี้ไม่จำไม่ได้ว่าเดินมาหรือเปล่าอาจจะเคยเดินแหละแต่ว่าตัวเองจำไม่ได้ชอบตึกนี้จังเลย เขามีการเพ้นกำแพงด้วยน,นะคะรูมูคืออะไรเป็นร้านเบอร์เกอร์ค่ะชื่อว่าเดอะเกรดเบอร์เกอร์ตไม่เคยทานเหมือนกันนะคะซอยนี้มีอะไรนะ่าสนใจเยอะเลยโดยเฉพาะคาเฟ่น,นะคะเป็นคาเฟ่วัยรุ่นนะ ปกติเราก็าจะเดินกันแต่ถนนเส้นด้านนอกนะเราก็จะไม่ค่อยเข้ามาด้านในเท่าไหร่เดี๋ยวอันนี้แวะให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะในโปสเตอร์เนี่ยค่ะก็คือเป็นแซนด์วิชนะคะที่เขาเอาผลไม้กับครีมสดนะคะอย่างเชน่นส้มสตรอเบอรี่อันนั้นคืออะไรเมลอนน่าจะเป็นเมลอนนะคะเมลอนแล้วก็รวมผลไม้เนี่ยเอามาจาัดเรียงก็เป็นรูปดอกไม้นะคะที่ญี่ปุ่น ตอนนี้ก็แบบฮิตแซนวิชแบบนี้มากๆนะคะเผื่อใครจะชอบเนาะเป็นอาหารอาหารทุงแล้วก็เป็นอาหารตาอีกด้วยนะคะนี่นะคะตอนนี้สาแซบก็เหมือนจะหลงทางนะคะเพราะว่าก็เดินมั่วตัวไปแล้วนะคะไม่รู้ว่าเราจะไปโผล่ถนนเส้นหลักตรงไหน ก็เดี๋ยวเดินตามไปเรื่อยๆซอยนี้ก็ไม่เคยเดินมาเลยอันนี้ก็เป็นคนส่งของนะคะแมวดำ เขาก็ oh, จะมีชุดยูนิฟอร์มของเขานะคะพูดถึงการขนส่งในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนอกจากจะมีไปรษณีย์แล้วนะก็ยังมีบริษัทขนส่งอีกหลายๆเจ้าที่มีชื่อเสียงนะคะอย่างเช่นคุโรเนโกะหรือว่าที่เรารู้จักกันว่าแมวดำมีสากาวะนะคะก็สะดวกมากมาย ตอนนี้ก็มาโผล่ที่ถนนใหญ่แล้วนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นถนนใหญ่ตรงไหนเดี๋ยวสาธาต้องดูทิศก่อนโอเคค่ะตอนนี้นะคะก็รู้ทิศละเดี๋ยวจะเดินกลับไปยังสถานีฮาราจูกุนะคะจากจุดตรงนี้ที่เดินไปเนี่ยจะใช้เวลาเดินประมาณ9นาทีระยะทางก็ประมาณ650เมตรนะคะ นี่นะคะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ญี่ปุ่นมานานนะแต่เราก็ยังคงต้องพึ่งอากูเช่นกันเพราะว่าหนทางตออซอกซอยมันลึกลับซับซอ้อนแล้วบางทีเราหลงคิดเนาะเป็นคนที่หลงคิดมากๆอ่าเดี๋ยวอันนี้ให้เพื่อน,อนๆดูนะคะเพื่อน,อนๆบอกว่าไม่ค่อยเห็นมอเตอร์ไซค์เลยพอดีเห็นจอดอยู่คันนึงนะคะอันนี้คิดว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์คงอยู่แถวๆนี้นะคะแล้วก็ร้านด้านข้างนะคะชื่อว่าอาโซโก ร้านนี้นะเป็นร้านที่ขายของกระจุกกระจิกขายของใช้ต่างๆนานาขายดีไซน์นะคะและที่สำคัญก็คือราคาไมนน่แพงส่วนใหญ่ร้านนี้เขาก็ชอบร่วมกับ c o l l a กเ r a t i o n กับคาแรคเตอร์ญี่ปุ่นนะอย่างโดราเอมอนเอ่ยิกาจูเอ่ยนะคะมีสินค้าน่ารักนรักเผื่อว่าถ้าเพื่อนๆมานะก็ลองมาดูมาช้อปปิ้งที่ร้านนี้ได้นะคะ พิการหาไม่ยากพิมพ์ว่าอาโซโกฮาราจูกุนะคะแล้วก็เขาก็จะขึ้นพิกัดมาให้ส่วนใหญ่หาใน google ก็จะสะดวกดีค่ะโอเคไปต่อเลยนะบรรยากาศจะแตกต่างจากถนนในซอยเล็กๆมากเลยเนาะอันนี้พอเรามาเดินข้างนอกเนี่ยก็จะคึกคักขึ้นมานิดนึงนะคะอันนี้ก็เป็นจักรยานแม่บ้านนะคะ คิดว่าบ้านนี้มีลูกสองคนก็ลูกสามารถนั่งข้างหน้าได้นั่งข้างหลังได้นะคะโชคดีที่ว่าวันนี้คืมฟ้าคืมฝนหน่อยนะคะก็เดินกันแบบสบายๆมีเมฆมากแต่ฝนยังไม่ตกก็เดินได้เรื่อยๆ แต่ถ้าอากาศร้อนหรือว่าฝนตกนี้จะพาเพื่อนๆมาเดินก็คงลำบากแล้วเนาะตอนนี้ที่เดินก็เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะบรรยากาศก็เริ่มค้มนิดหนึ่งจะให้เพื่อนๆดูฝั่งตรงข้ามนะฝั่งตรงข้ามที่เพื่อนๆเห็น เป็นตึกที่ไม่มีไม่มีคนอยู่นะคะก็มีการาฟฟิตี้เยอะแยะมากเลยคนขึ้นไปพ้นสีก็เก่งเนาะต้องปีนไปชั้นสองนอะโอ้ใจกลางเมืองนะคะไม่รู้เพื่อนเนเ,นเห็นไหมบนป้ายโฆษณาด้านบนนะมีนกมา เต็มเลยแล้วก็เสียงดังด้วยไม่คิดว่าอยู่ใจกลางเมืองจะได้ยินเสียงนกอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวเดินไปก็ต้องคอยระวังระวังขี่นกนะคะอ่าเราก็เดินกันต่อโอ้ทางด้านขวามืออันนี้เป็นช็อปของ The North Face นะคะเขาก็ตกแต่งช็อปนี้งามเลยอะ่ะ เผื่อใครเป็นสายแคมปิ้งนะคะกิจกรรมเอาดอร์เสื้อผ้าก็มีที่ฮาราจูกุด้วยเช่นกันนี่ด้านนี้ก็มีนะคะจริงๆนะถ้ามาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วแบบอยากช้อปปิ้งอะไรหลายๆอย่างเนี้ยแล้วถ้าเวลาเราน้อยนะคะก็มาย่านฮาราจูกุหรือชิบูย่า ส่วนใหญ่ก็จะมีแบรนด์ต่างๆให้เราได้ช้อปปิ้งก็สามารถช้อปได้ครบจบในที่เดียวนะคะแต่ว่าร้านค้าแถวเนี้ยสวยจะจะเปิดประมาณ11โมงเช้านะถ้าเรามาเช้ากว่านั้นเนี่ยเราอาจจะแบบเริ่มต้นช้อปปิ้งไม่ได้ก็อาจจะต้องไปศาลเจ้าเมจิจิงกุก่อนที่อยู่หลังสถานีรถไฟฮาลาจูกุแล้วก็พอเริ่มสายๆหน่อยก็ค่อย ออกตะลอนช้อปปิ้งนะคะสำหรับคนนี้ชอบช้อปปิ้งนะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็มาเดินเก็บบรรยากาศหรือว่าชอบกินมายานีคาเฟ่ก็เยอะเหมือนกันก็สนุกดีค่ะถ้าเดินไปแล้วหอบไปต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีทางมันเป็นเนินแล้วเราต้องเดินขึ้นเนินแล้วพูดด้วยอาจจะมีเสียงหายใจบ้าง เดี๋ยวจะข้ามไปทางฝั่งโอเิิวคลาซ่าให้เพื่อนๆได้ชมจุดพิกัดถ่ายรูปกันอีกนึงนะคะมี่มอเตอร์ไซค์ก็มีนะคะ ถึงแล้วนะคะโตเกียวพลาซา่าจุดนี้เองช่วงนี้ไม่มีนะักท่องเที่ยวมาก็เลยไม่ค่อยมีใครขึ้นไปถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะถ้าเป็นแบบช่วงเวลาปกติเนี่ยจะมีคนขึ้นไปถ่ายรูปเยอะมากๆเลย ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปอัปเดตย่านฮาราจูกุหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆได้เดินเที่ยวไปพร้อมๆกันแล้วก็คงจะหาคิดถึงฮาราจูกุไปไม่มากก็น้อยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะหวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าบา,บายยค่ะ